ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Roblox Map Yeet a Friend นะครับ เย้ <laughs> ซึ่งก็เกมนี้เนี่ยคือผมก็มีทำใน community มานะครับ ว่าจะให้ผมเล่นหรือเปล่า แล้วสุดท้ายก็คือก็ให้ผมเล่นกันนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงผมก็เพิ่งเข้ามาแล้วก็มาอยู่อย่างนี้นะครับ ซึ่งก็คือเรามีความรู้พื้นฐานมาแล้ว หลังจากที่เราได้เล่น Yeet a Pet ไปนะครับ ก็ของ Pet Simulator นั่นแหละที่อีเวนต์ก็เพิ่งจบไปเมื่อก็น่าจะเป็นเดือนแล้วแหละ <laughs> ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าของ Pet Simulator เขาให้เก็บ orb ใช่ไหม แต่อันนี้มันเหมือนเก็บดาวครับ เก็บ star เนี่ยเห็นไหมเนี่ยครับเขาให้เราเก็บดาวแทนนะครับ ก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าน่าจะก๊อปมาทั้งหมดเลย แล้วก็เราก็มีสัตว์เลี้ยงของเรานะครับ นี่มีตัวเดียวพลัง 25,000 แล้วก็ equip ได้แค่ 3 ตัวด้วยนะ เพิ่มทีหนึ่งกี่ Robux โห อ๋อ แต่มัน5เพชร equip 449 Robux คือแพงมากครับทุกคน <laughs> โอเค ก็มี rebirth ด้วยนะครับ ก็ต้องใช้ Energy 25K นะครับ 25,000 โอเค แล้วก็เหมือนมีตรงข้างบนนะครับ มี Daily Streak ด้วยนะครับ อย่างอันนี้เราก็จะได้1 Lucky Wheel Spin ใช่ไหมอ่ะ ลองดูอ่ะ Continue Continue เราได้อะไร เรามี Reward อยู่ตรงนี้อ่ะ ได้มาแล้ว 2,000 Energy เหรออ่ะฮะ เรามี Quest ด้วยนะครับ แต่ Quest เราก็ยังไม่ต้องไปสนใจมันมากหรอก <laughs> แค่เอาตรงนี้ให้รอดก่อนนะครับ แล้วก็เราก็มี friend อยู่ทั้งหมด อันนี้น่าจะอินไว้ได้นะครับ แล้วก็นี่เราคือ Yeet a Friend ไงชื่อ อย่าง Yeet a Pet ก็คือเอาสัตว์เลี้ยงของเรามาโยนใช่ไหม Yeet ก็เหมือนการโยนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็คือเรา Yeet a Friend ฉะนั้นเราก็โยนเพื่อนเรา อันนี้ก็คือเพื่อนผม แล้วก็โยน มี Exclusive Egg ด้วยแต่ 399 Robux อันนี้อะไรเป็น group chest นะครับ อ่ะ เราลองเคลมได้ไหม ได้ โอ้โห 200,000 Energy โอ้โห เยอะมาก คืออันนี้ถ้าให้ผมรู้นะ group อะ group chest ก็คือเราน่าจะต้อง join group นะครับ เพราะผมก็ join group เข้าไปนั่นแหละ เพื่อให้ได้ของอันนี้มานะครับ อีก 4 ชั่วโมงถึงจะได้ อันนี้ที่หมุนใช่ไหมอ่ะ เรามี spin ได้อันหนึ่งโอ้โห1 spin 49 Robux ถ้าคูณ 10 spin ลดไป 100 Robux อ่ะ โอเคมา ลองหมุนดูนะครับ ไม่รู้จะได้อะไร และ โอ้ Energy Boost <laughs> Energy Boost เรามาดู game pass บ้างดีกว่านะครับ มีอันนี้ด้วย โอ้โห ใบหนึ่งก็เท่ากันเลย เท่ากับ Pet Simulator เลย 1 ใบ 400 ครับ 3 ใบ 1,200 แต่ 9 ใบเนี่ยลดจาก 3,600 เหลือ 2,999 ก็แพง ก็คือราคาน่าจะเท่า Pet Sim เลยนะอันนี้ Pet Equip ก็แพงเหมือนกันนะครับ Mega Rocket คืออะไร อ่ะฮะ799 Robux Mega Lucky 549 Mega Magnet 599 ครับ มี Double Fuel หรืออะไรบาบาบานี้ด้วย Triple Hatch ก็มีครับ แต่ว่า 300 Robux ก็249 แพงมากครับ คือเป็น Pet Simulator 2 ได้เลย โอ้แต่มี Extra Walk Speed 39 Robux ครับ แล้วก็มีซื้อ Star ได้ด้วย Star ก็คือ อ๋อ น่าจะเป็นที่เราเก็บนะครับ อันนี้น่าจะเป็น Star เนาะ แล้วก็มี Boost ที่เราใช้ได้ Energy ไม่รู้ว่าวิ่งเร็วขึ้นหรือเปล่านะ ส่วน Power ก็น่าจะความแข็งแรงนะครับ แล้วก็อันนี้ซื้อ Energy ได้ มี Luck Boost ด้วย ตอนนี้เรามี 200,000 นะครับ เออ เราซื้ออะไรได้บ้างนี้เท่าไหร่ โอ้ยแค่25 อย่างนี้เราไม่ซื้อละค่ามา โอ้โห 200 750 4,000 35,000 ครับ World ต่อไปมี World 2ด้วยนะครับ ใช้ 25,000อ้าวไอ้250,000 เฮ้ย เราไป ยังไม่ทันทำอะไร ยังไม่ทันเล่นอะไรเลย ไปได้แล้ว ก็ได้จาก chest group chest นะ ไปได้เลย อ่ะ โอเค อะไร enchant อ๋อ enchant ได้ด้วยครับ โอเค อันนี้อะไรอัปเกรด มีอัปเกรดอันนี้ อ๋อ ใช้ลิอันนี้ อะไร magnet range อ๋อ เพชร luck อ๋อ ใช้ luck โอเค ผมเพิ่มมาสักหน่อย โอเค เอา ไม่พอแล้ว Egg discount โอเค เรายังไม่ต้องการมากครับ Power from star เหรอ อ๋อ ก็เหมือนแบบอะไรนะ Orb Strength ไงของ Pet Simulator นะครับ ใช่อะ อัปเกรดมา ประมาณนี้ก่อน Rocket Fuel ผมไม่เข้าใจอะไรคือ Rocket นะครับ ไม่รู้เหมือนกัน เอา Magnet Range มาด้วยนิดนึงแล้วกัน <laughs> แล้วอันนี้ก็น่าจะมีราวเหมือนกับ Pet Simulator เลยนะครับ ถ้าทุกคนเห็นข้างบนนะ ข้างบนมันจะมี time left ด้วยนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็มี Star Rush ด้วย Star Rush ก็น่าจะเป็นเหมือนแบบอะไรนะ อะไรนะ เออ orb อะที่มันเป็นแบบ ปาร์ตี้หรืออะไรสักอย่างหรืออะไรสักอย่าง orb ของ Pet Simulator นะครับ ที่ถ้าเกิดเราเก็บครบเท่าไหร่10,000อ่ะ มันก็จะมีแบบว่าอ๋อ Orb Storm เออ มันจะมี Orb Storm นะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็น เออ Star Rush ก็เป็นการ Copy อ๋อ โอเค นี่มี Rocket ครับ มีโค้ดด้วย อ่ะ ดู Rocket ก่อน อ๋อ ใช้ล็อก อันนี้10,000 Double Fuel คืออะไร Robux แน่เลย 499 ก็ 500 อ่ะ อ่ะ ซื้อมาก่อนคืออะไร โอ้ ผมว่าเราซื้อได้ถึงอันนี้เลย ซื้อมาเลย เรา equip ผมไม่รู้ว่า equip เราจะได้อะไรนะ อ๋อ ความเร็วเหรอ อ๋อ มันเหมือนเร็วขึ้นนะ อ่ะฮะ โอเค เราดูโค้ด โค้ด โอเค ต้องดูทวิตเตอร์แล้วก็อะไร gain 20% energy follow อะไร อ๋อ อันนี้ถ้าเกิดเรา follow เขาใน Twitter นะครับ เราก็จะได้โค้ด แล้วก็มีขอบคุณ 25,000 ไลค์ใช้โค้ด yeet a 250K นะครับ อ่ะ โอเค อะไรนะ โค้ด yeet a 250K ใช่ไหมอ่ะ กด redeem one mythic slime pet เหรอ เออ ไหนอะไหน เพชร โอ้ นี่ไง 50,000 โอเค ไม่ใช่ครับดิ equip เออ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าตัวพวกนี้พลังเท่าไหร่ โอ้ เดี๋ยว mythic slime pet ตัวนี้เลย เอา อันนี้ auto delete เฮ้ย เฮ้ย เหมือน Arm Simulator ก็เหมือนมีการแบบคล้ายๆอยู่นิดนึงนะ แล้วก็ Pet Racer ที่เราเล่นด้วยนะครับ Pet Racer Simulator 1.5%สิ่งที่แข็งแกร่งที่สุด <laughs> ในโลกนี้ แล้วก็ <laughs> พลังก็คือ 50,000 โอ้โห อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เพราะเราเสียเวลามานานมากนะคะ เอา intermission อีก <laughs> ครึ่งนาทีปะโท เหมือนจะมี VIP Zone ด้วยนะครับ โอ้โห 249 น่าจะเป็น เออ โอ้ มีแต่ star ให้ทางนั้น ผมไม่รู้ว่า VIP จะได้อะไรด้วยนะครับ อ๋อ นี่ มี VIP Star แล้วก็ VIP Quest Reward นะครับ น่าจะแค่นี้แหละ <laughs> เอามาแล้ว Auto Throw ได้ด้วยครับ ไม่เสีย Robux โอเค โอ้โห เออ ก็ไกลอยู่นะ เราไปกี่รอบแล้วเนี่ย เท่าไหร่ Hold space to boost เหรอ อ๋อ เรา hold space ได้เพื่อ boost นะครับ ผมไม่รู้ว่า boost คือ boost อะไรนะ ถ้าเรากี่ lap เราหนึ่ง lap เองเหรอ ยังไม่ถึงด้วยซ้ำ <laughs> ยังไม่ถึงหนึ่ง lap ด้วยซ้ำ Super Strength Quest complete โอเค อ้าว เอาเฉย เรา auto โยนเลยมั้ง อ่ะโอเค อ้าว skip เหรอ ไม่ไม่ไม่เราไม่ skip อ๋อ ต้องเคลมอันนี้ครับ อ่ะ อันนี้ อ่ะฮะ มี wheel spin มีอะไรก็ไม่รู้ แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงอะไรนู่นนี่เต็มเลย โอเค อ้าว แล้วเราก็ยังไม่หยุดเล่นเลยนะเนี่ย อ่ะ โอเค เอาเมื่อกี้มี quest complete อีกอันหนึ่งอ๋อ อีกสองอัน โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเพชรโอ้ เรามี1,500 1,500 เทียบกับอันอื่นนี่คือ ผมชอบกดผิดมากเลย อันนี้มี110นะครับ ที่เราเหลืออยู่เนาะ เออ เราได้อะไรบ้างนะ wheel spin ใช่ไหม ได้เท่าไหร่หนึ่งอันครับ โอเค เราลองหมุนดู ไม่รู้จะได้อะไร และเราก็ได้ Energy Boost Energy Boost เหมือนเดิม อ๋อ นี่ไงเขามีบอกอยู่ครับ เออ extra spin 28%นะครับ มากสุด อ๋อ 5,000 energy 31%เออ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ว่าถ้าเกิดว่าเราไปโซนต่อไปเนี่ย มันจะมีแบบดีขึ้นหรือเปล่านะ 12%เป็น energy boost นะครับ โอ้ 12% 5% เออ 15%เป็นได้ 5,000 star นะครับ 5%เป็น power boost นะครับ เป็น 2 ได้ 2 อัน 4% 25,000 star แล้วก็ 3%เป็น 500,000 Energy นะครับ 2%คือ Exclusive เพชร Exclusive เพชรน่าจะ สักตัวหนึ่งในนี้แน่เลยเฮ้ยแต่ 2%ก็ดูเหมือนเยอะเลยนะ อ่ะพอแล้ว <laughs> เอาแค่นี้ เราไปโลกใหม่กันดีกว่า ไม่รู้ว่าต้องเสียเลยหรือเปล่านะ โอ้โห มีกี่ world เนี่ย น่าจะอยู่ได้นานๆเลยนะครับ world 1คือ Forest World อะ มา world ต่อไป Volcano World โอ้อันต่อไป 7 ล้านครับ อะ เรา teleport มานะครับ โอ้ มีไข่หลายแบบมาก อ่ะ เรามาดู locket อ๋อ locket เรายังเหมือนเดิมครับ Group chest ก็เหมือนเดิม spin ล่ะ โอ้โห เฮ้ย ก็ไม่เหมือนเดิมนะ คือไอตัวพวกนี้น่าจะยังเหมือนเดิม แต่ว่า Exclusive Pet มันเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้1 ล้าน อ๋อ คนละตัว คนละตัวกับอันที่ต้องซื้อครับ แล้วก็มี VIP อีกแล้ว เก็บ star ไป <laughs> จะได้พลังเยอะๆครับ โอ้ อันอ๋ออันนี้กลับไป world 1อันนี้ไป world 3ใช้7 ล้าน โอเค ไหนดูอัปเกรดซิอะไรคือ Star Shop อ๋อ โอเค มีอันนี้ใช้10,000ก็ได้ Energy อันนี้ใช่ไหม อันนี้คือ3 left อะคลิกได้ไหมเอาคลิกไม่ได้ โอเค ต้องใช้ Star ซื้อได้ครับ อันนี้100,000กว่าได้เพชรนะครับ โอเค เดี๋ยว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 เราลอง auto throw ดูบ้าง ไม่รู้ว่าเราจะไปได้ไกลขนาดไหน เออโอ้โห ก็ไกลอยู่ ผมไม่รู้ อ๋อ แต่ว่ามันคือแต่ละ world เนี่ยน่าจะไปได้ไม่เท่ากัน เอ๊ะ หรือเปล่า เอ้ย เอ้ย ผมว่าเท่ากันนะ เราเนี่ย เรากด space ค้างเพื่อ boost ได้นะครับ เออ เท่ากันเลย เท่ากันหมด โอ้โห ได้มาแสนอัน <laughs> auto throw throw ไปฮึบ boost ไปเลย ผมว่าเราต้อง boost ให้มันถูกจังหวะด้วยอะแต่ว่าถ้าเรากด boost มันก็เหมือนจะได้เท่ากันนะ หรือเปล่า ไม่ก็ ประมาณเดียวกันอะแต่ว่าคือเป้าหมายผมตอนนี้ก็คือเอาให้มันได้1 ล้าน ประมาณสักล้านหนึ่งก่อน โอเค ผมว่าผมรู้แล้วนะครับว่าเราควรที่จะใช้ boost ตอนไหนดี พอมันกำลังจะตกอย่างนี้ปุ๊บ แล้วก็ไปอย่างนี้เลย <laughs> ทีนี้มันก็น่าจะไปได้ไกลขึ้นแหละ มั้งนะ เท่าไหร่รอบนี้เท่าไหร่โอ้ย เยอะขึ้นจริงครับ อันนี้เยอะขึ้นแบบเยอะขึ้น เยอะขึ้นจริงเลย50,000กว่าครับ โอเค เมื่อกี้ผมยังได้ record อยู่นะ record น่าจะ50,000กว่าๆเหมือนกันนั่นแหละอะ boost ไปอย่างนี้แหละ ต้องเอาจังหวะตอนที่มันก่อนที่มันจะตกนะครับ แล้วก็ boost ไปอะไร dedication quest complete อันนี้ไง อันนี้น่าจะเป็นนี่ไง high score อีกมั้งเออ new record นะครับ ก็คือ high score นั่นแหละ เรามาดู quest ที่เราทำสำเร็จกัน โอ้ได้เพชรอีกแล้ว โอเค มีเป็นเลเวลด้วยนะครับเพชรเนี่ย จะมีแบบหลายเลเวลด้วยอะได้มาอีกอัน 4,900 งกมากโอ้เราเคลมได้แค่ 3 อัน อันนี้เรา bye bye นะ <laughs> เราไม่ต้องการแล้ว <laughs> โอเค ใช้700,000ครับ อันนี้ อืออันนี้200,000มีอันไหนอีก โอ้มีไข่แค่สองแบบเองเหรอ เฮ้ย น้อยจัง อ่ะ เดี๋ยวเราลอง200,000ดูก่อนก็ได้ กด auto ได้ไหมเฮ้ยอ่ะฮะ continue เราได้ตัวไหนมา เราได้ตัวไหนมา 24K เยี่ยม Equip Best แล้วก็ลาก่อนนะ ลาก่อนนะ <laughs> โอเค ทีนี้ก็ถือว่าอันนี้โอเคนะครับ งั้นเดี๋ยวเราลองอันนี้ดูดีกว่า 700,000กว่า อันเมื่อกี้เราได้อันดับอันไหนนะ 24K ก็คือ 35%ครับ เราไม่ควรที่จะใช้ luck เพิ่มใช่ไหมเพิ่ม luck ไม่ควร <laughs> เพราะมันต้องใช้ Robux เพราะเรายังไม่มีนะครับ อันนี้ใช่โห39 Robux เอ้ยทำไมถูกสุดเลยอะโอ้อันนี้มีตั้งสี่อะไร energy ไม่รู้เหมือนกันว่า energy คือช่วยอะไร อันนี้ อ่ะ click to open ต้องคลิกแบบคลิกเรื่อยๆด้วยนะโห uncommon uncommon โอ้โห 45%อันที่แบบถูกที่ เว้ยแต่พลังก็ โอเค ตัวพวกนี้ผมว่าผมเก็บไว้ก่อนนะ เหมือนมัน craft ได้นะครับ ไม่รู้ว่า craft แล้วก็น่าจะดีขึ้นนั่นแหละ อ้าว เพิ่งรู้ตัว <laughs> คือเราจะ intermission ต่อไปแล้ว งั้นก็โอเค วันนี้ก็เป็นการเพิ่งแบบ introduce นะครับสำหรับเกม Yeet a Pet นะครับ เออไม่ใช่ ไม่ใช่ Yeet a Pet Yeet a Friend นะครับ <laughs> Yeet a Pet เป็นการ introduce ของเกม Yeet a Pet อีกแล้ว เป็นการ introduce ของเกม Yeet a Friend นะครับ ซึ่งก็เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันจะมีอัปเดตอะไรที่มันน่าสนใจเพิ่มไปอีกหรือเปล่า แค่เนี้ยคือก็น่าสนใจแล้วนะครับ เพราะว่ามี world เยอะมากแล้วก็คือเราต้องแบบมีหลาย world แล้วก็ลองคิดดูนะ คือขนาดตรงนี้ประมาณ 20,000 กว่าพลัง 20,000 กว่าใช่ไหมแล้วคือ world มันมีเยอะมากครับ ก็ไม่ก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะไปได้ไกลสุดอะพลังมันจะได้เท่าไหร่นะครับ งั้นก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายอดวิวดี หรือว่าอะไรยังไงเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดตให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้ว
金钱看齐，墙上写着“秦香莲”的三十。